แต่ที่โหดขนาดนั้นอะคือตัวที่มันหลุด
เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกโอเค
โอเค
เกวงเกวงเกวงคุ้งมาทำอื่นเลยเกวง
กูมาเล่นกูเองมากูเล่นออฟให้
เอาให้มันสำนึกดิปล่อยอาญาเนี่ย เบาเบาโอ้ยคุ้งไปด้วยมึงเนี่ย
เบาไหมล่ะ ผมไหวอะดิ
เฮ้ยไหวชิว
ร้อยตายไอ้ย่าหลุดมา
โดนรีมิกไปนะครับรีมิกคุ้งรีมิกคุ้งสองห้า ทำไมเราแบนไอโทนอ่ะ
ตายละ
มันไม่ได้โหดขนาดนะ
แต่ที่โหดขนาดนั้นอะคือตัวที่มันหลุด
เขาไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ผม
โอเค
โอเค
เกวงเกวงเกวงคุ้งไปมาหามือเลย
ได้ได้ผมเล่นออฟเหรอ
มาหามือเลยเกวง
กูมาเล่นกูเองมากูเล่นออฟให้
เอาให้มันสำนึกดิปล่อยอาญาเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอเกมบั๊ก
เดียวคนเดียวแบบ
ไอ้นี่มันรวยจริงไหมวะไอ้พลังแสงเงินเนี่ย
ไอ้ผมเอาไอ้นี่มาสีเหลืองอะคืออะไรอะ
เยลโล่
แล้วมีดอะ
นี่ได้อีโต้
ไฟแช็กอะ
ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนยืมไปไม่เคยคืนเลย
โป้
โอ้โอ้
ซิปโป้
เฮ้ยมันบอกเห็นป่ะเอเลนอร์มันใบ้มาแล้วเห็นป่ะ
<laughs> ไม่เหรอ
เออ กดไซโล่ให้ จากใช้วีคนะเล่นจะ
เทรดไม่ไหวนะเนี่ย
เออเอาเลยเอาเลย
ได้อยู่
กูลงมาช่วยตีกูลงมาช่วยตี
ไม่ต้องก็ได้ รอเวลสี่
ไม่มีโล่นะไม่มีโล่ยาวๆนะ
อยู่ ได้พี่
มันเข้าบูเรามันเข้าบูเรา
โอ้โหพี่มิกขึ้นหัวเหอะถ้าจะโดนโป๊กอย่างเงี้ย
แต่กูไม่มีขึ้นเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหน
แล้วพี่ลงทำไมอะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องปล่อยแล้ว
กูโดนกูดาวแล้วกูโดนกูดาวไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้เมื่อกี้คุ้งโดน
เจ็บ โดนโป๊กสอง ไม่ไหวไม่ไหวรอสี่พอ
ไอ้นนท์เจ็บนะ
โดนนะ
มันลงล่างมันลงล่าง
โดนโดน
ให้กูทำไงอะ
เออได้แค่นี้โดดไป
เจ็บแล้ว <laughs>
มีตีแล้วมีตีแล้ว
ขอเคลียร์กลางกับละกุล
เบาเบาโอ้ยคุ้งไปด้วยมึงเนี่ย
เบาไหมล่ะ ผมไหวอะดิ
เฮ้ยไหวชิวกูเสียล็อกชิวไปให้มึงแล้วนะเฮ้ยกูเสียนี่นะวีคให้มึงไปนะ
ไหวชิว <laughs> ชิวเหรอ
ล็อกชิวล็อกชิวกูขายกูขายไปแล้วกูขายไปแล้วกูกดแล้วขายไป มีอีกสิบวิสิบวิมีนติ กดโล่ให้
ได้ได้ไหวอยู่ไหวอยู่
ห้าวิห้าวิแอนติห้าวิ
พี่สวยไหวโอเมนจับสวย
สวยสวยแอนติตีมีตีตีแอนติมีเอาสักตัวหนึ่งเอาสักตัวหนึ่ง
เออเอาตัวนี้เอาตัวนี้
คือโดนสองคน
กดโล่ให้ หมดแล้ว อย่าไปโดนทาชิ skill หนึ่งกูมาแล้ว skill หนึ่งกูมาแล้ว
บุกบักบุกบัก บุกบักบุกบัก
เชี่ยอยากลงไปตีเองว่ะ
<laughs> Yeah, boy.
ไม่ต้องอยู่ข้างบนอ่ะดีแล้ว
ก็ได้ก็ได้ทับซีขนาดนี้
กูลากหน้าลิกู
แต่ทารอนโดนผมไปสองเกมนะทารอนถ้าอย่างเงี้ยผมดูแล้วแววแววเกมนี้มาแล้ว รู้จักอาญาทาร่าน้อยไปเอออารัม
ชนะเหรอ อารามไงอะไรงาม
อ่ะโดนกูไปนะทันเดอร์
ร้อยตาไอ้ย่าหลุดตาย
โดนรีมิกไปนะครับรีมิกคุ้งรีมิกคุ้งสองห้า
เฮ้ย
แล้วเซเว่นเคทูโซโล่คิวไปอีกโอ้โห เฮ้ยมันว่างดีว่ะเออตัวนี้สนุกดีว่ะกูเล่นตัวนี้ทุกตาเลยได้ไหมวะเวลาถ้ามันหลุดอ่ะกูแบบ สบายมากเลยกูไม่ต้องเล่นเลย
พี่รู้ไหมทำไมผมถึงชอบเล่นเพราะมันสนุกไงแบบไม่ต้องทำอะไร
เออ
บนจะโดนว่ะพี่
เออให้กูแยกล่างไปปะล่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่ได้ว่ะเจ็บแล้วว่ะโดนโป๊ก
เออให้มันเจ็บไปเฉยให้มันเจ็บไปเฉย
เออเออ โปรเป็นตัวสุด
เข้าไปไหนเข้าไปใกล้หน่อย
เดี๋ยวยิงอันติไปกลางให้เดี๋ยวยิงอันติไปกลางเลยนะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
มาแล้ว
เฮ้ยออกมานั่นน่ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้โห
ลงไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วู้ฮู้
รอ damage
ช่วยกูหน่อย
เอ้ยช่วยด้วยช่วยช่วยช่วยพี่ผมด้วย
เอ้ย ไอ้คุ้ง
อืม เอ้า
ลำอยู่อะลำอยู่อะลำอยู่ภูมิหน้านั่นน่ะ
มีไหมปะ
อืมเดี๋ยวเป็นงานดูเฟซบุ๊กนึง
เจ็บเจ็บ
ไม่มีวีคไม่วีคไม่ไม่ค่อยอยากเล่นไม่มีวีค
กี่วิพี่
เจ็บนิดตอนโดนจับไปอ่ะ
สิบห้าวิ มีอันติแล้ว
โอเคโอเค สิบห้าวิผมมี ulti พอดีอะเดี๋ยวผมเล่นตอนนั้นแล้ว
โดดไปเลยโดดไปเลยถ้ามันขวงมึงโดดใส่มันไปเลยกูมีตอนเนี้ย มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ฟิกฟิกฟิก
โทนี่ ไม่ไหวโทนี่บอกกัดจนฟันร่วงหมดแล้ว
ไปแล้ว
บนบนบนไอ้โดนยิงโดนไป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  ได้สุดได้สุดไม่เก็บทรงมีอันติมีอันติ
มี ulti ปะ
แตนแต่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 แตน
แตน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 
ตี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 
ได้บนคืนอยู่
อีกเวฟได้ปะอีกเวฟได้ปะ เพื่อนเจไม่ต้องมา
ได้ได้เฮ้ย เอานี่ก่อนก็ได้
มีมีวีคมีวีคไอ้คุ้มกูมีวีคมีติมีวีค
มีอันติป่ะพี่
ไปโดนโดนลิเลียโดนลิเลีย
กูกวนตีกวนตีแล้วกวนตีแล้ว
บุมบัมซัมเบ้บุมบัมซัมเบ้
ไปหมดครับบึ้มบัมซัมเบ้ครับอย่างงี้ไม่มีวีคแล้วไอ้คุ้มกูไม่มีวีคแล้ว
กลับมาก่อน โหมีปะ
ไม่มี กูลงมาช่วยฮิตทำคุ้งเหวอไอ้สัตว์
รอดรอดรอด
ลงมาฮิตไอ้ อาญา
มันไม่ตาย
ไอ้โดนไปไอ้ไอ้นนท์กูหลอกหลอกไม่
มามาผมเอง
กูมากูมาชั่วคราวนะของมึงอะ
เสื้อขาวเหรอ
มึงไม่เออมึงไม่
พันห้าปะเนี่ย
พันห้าพันห้านะไอ้สัตว์กูให้พันห้านะ
พันห้าเหรอ เสื้อขาวเสื้อขาว
พันห้านะครับ
โอเคโอเคโอเค
ไป
พี่มาพี่
คุ้งไม่ใช่โอ้โห
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นนะกูไม่เล่นกับมึง
มาดิ มาดิ
ไปแล้วกูไปแล้วโอเคตัวจริงมาแล้วไอ้สัตว์
มา มามา หลบไปพวกตัวสำรอง
ฮีโร่สำหรับขี้เกียจเดินโอ้โหฮีโร่ที่คิดเยอะกูอีกเมื่อยปากด้วยฮีโร่ตัวเนี้ยผมบอกให้ เล่นได้เล่นได้เล่นได้แต่ไม่มีวิงนะแต่เล่นได้เล่นได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องโดดเข้าไม่ต้องโดดเข้าลำอ่ะ แต่โดดไปหาแม่งเลย
เออ พี่กดอันติ
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
วิ่งใกล้ให้
มิดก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 ด ขออีกทีนึงวู้ปุ้มโอเคมีมีวิกแล้วไอตีสิบห้าวิ
ของ
เดี๋ยวไอตีพร้อมแล้วกูบอกไอตีพร้อมแล้วกูบอก
เก้าสิบเก้า
ไปกูกดวิกไปแล้วกดวิกไปแล้วกดวิกไปแล้ว
กูแรกนาวยึกยึกยึกได้เฮีย
อ้าว กดมิโลมิโลแล้วปล่อย skill หนึ่งแล้วก็บูมบูมบัมซัมเบ้ภาค สกาฝากตายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ หมดหมดทีมทีมคุ้มคุ้ม
ผมล้วงให้แล้ว ผม ชนะ
เฮ้ยไปฟังนู้นหน่อยฟังนู้นหน่อย
คุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยตัวเนี้ยสวยสวยสวย คุ้มบ้าล่ะพี่มิก
บุ้มบุ้มบัมซัมเบ้เอาเลยเอาเลยเออ
ผมตายคุ้ม
เอาว่าเอาว่าสองที่สองโปรลีกว่า เจอตัวแผลงๆเข้าไปงง
ฮะ อ๋อ โอเค
กี่ดาแล้วหัวหน้า <laughs> เท่าเดิมจะโกรธไหมถ้ากูบอกแค่นี้ เท่าเดิมเท่าเดิม กูเดินไปหาได้
มามาเดินออกมา
แต่เราก็หากันจนเจอวู้รวมร่างต่อ
แต่เราก็หากัน
อันนี้
จนเจอ
โทนี่รู้แล้วอารามแก้ไม่ได้กัดจนฟันหัก เลือดทาราเท่าเดิมอารามตายก่อนงงลุมกันห้าหนึ่ง
มีวิกป่ะวิกป่ะ
มีไม่มีมีแปดเจ็ดวิเจ็ดวิแต่เล่นได้เล่นได้เล่นได้ห้าวิห้าวิ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวทำบนให้เดี๋ยวทำบนให้
โบขวดเมื่อวานทิ้งเหรอ กระเป๋า
บุมบัมตรงกลางเฮ้ยข้างบนได้ข้างบนได้
มีหมดแล้วมีครบหมดแล้วมีครบทุก skill แล้ว
ได้พี่กดเล่นได้นะพี่
รอรอเพื่อนรอเพื่อนโดดนอกป้อมได้กูว่านะ
ได้ได้
เอาจ่ายตีเล่นซะหน่อย ไม่วิกไม่กดเหรอไม่กดเพื่อนก็ครึ่งหลอดนะครับ
เฮ้ยจับผมไอ้เหี้ย โอ้ผมโดนอารามจับนะ
มีวิกอยู่มีวิกอยู่มีวิกอยู่ กูไม่ได้เลงอารามให้ว่ะเฮียต้องเลงอารามวะ
เพื่อนเราตายหมดเหรอพี่
ห้าวิเมติห้าวิมิติเล่นได้ห้าวิมิติมีวิกมีวิก
สองวิสองวิสองวิเออเดี๋ยวเราตายด้วยเพื่อนเพื่อนยาก
โอ้ทีมใหม่นี่กูเลงอารามเหรอวะ
ผมโดนอารามฟิตจับเว้ยไม่อะ
เออให้กูทำไงเบิร์ดมึงไหม
มันมาแบบพิมพ์เหอะเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์
มึงไม่ได้เผลอมึงแหลมอารามเฮียจะไปฟิกจับลาวิวได้มึงก็ถอยถอยไปดิปล่อยพวกกูเล่นกันไปก่อน
เดี๋ยวเราผมเปิด ulti ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวว่า
แต่นั่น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 
ยิง ulti ไปยิง ulti ไป ยิง ulti ไป
พอละ คุ้มละ พอแล้วพอแล้วคุ้มแล้ว
มีวิกอยู่ไม่ได้กดไม่ได้กดมีวิกอยู่
เก็บหมดเลย สองวิสิบสองวิพี่อันเจ็บพี่กี่วิอะ
ห้าวิห้าวิห้าวิเดี๋ยวมีแล้วบอก
โอ้ยผมโดนว่ะ
กดก่อให้อุ้ย
เฮ้ยไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
ไหวไหวนี้ไหว
ขึ้นหัว อ้าวงงไปสายตาแตก
ไหว เอ้ยขึ้นหัวผมอ่ะขึ้นขึ้นหัวผมชนะเลยมาจบที่โอเมน
แมวแมวแมว
ขึ้นหัวผมพี่ขึ้นหัวผม
แมวแมวแมวกระจอก
โอ้ไม่เชื่อใจผมวะ
โอ้โห มึงยังไม่ยังต้องถามอีกเหรอถ้าเชื่อใจก็ขึ้นมึงไปนานแล้ว
จริงพี่มาขึ้นหัวผมผมยิงเองแล้วผมยิงเอง
แม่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 มึงคิดว่า โอ้โหมามึงดูอ่ะ
ยิงแต่บ้านแล้ว
ตีบ้านตีบ้านมัน
แต่แน่แน่แน่ไปครับสองเกมครับหมูพีคอมเมนต์แล้ววิวมาคอมเมนต์อีกแล้ว
แน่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 
อุ้ยพี่ทาร่าอึดจังรอบนี้รอบนี้
เกรียนเกิน
ย้ำแค้นย้ำแค้น ผมงงว่ามีแต่คนหมั่นไส้ผมผมไม่ชอบเลย นี่เอาไปฮะอาญา ลงมาฮิตด้วยถ้า โอ๊ตกูโดนดักกูลงมาฮิตแทน